แต่ต้องชดใช้ค่าเสียหายในรูปแบบการส่งข้าวสารจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านตัน ให้กับผู้ดีอังกฤษแทน ความสัมพันธ์ระหว่างสนธิสัญญาไวตางีกับเหตุการณ์ประท้วงในนิวซีแลนด์ และประเด็นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สนธิสัญญาไวตางีและการประท้วงในนิวซีแลนด์ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ มีการประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงเวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ โดยมีผู้คนประมาณ สี่หมื่นสองพัน คน เข้าร่วมเพื่อต่อต้านร่างกฎหมาย Treaty Principle Bill ซึ่งเสนอให้ตีความใหม่ ในสนธิสัญญาไวตางี Treaty of Waitangi ที่ลงนามในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ระหว่างชาวเมารีและรัฐบาลอังกฤษ สนธิสัญญานี้เป็นเอกสารสำคัญที่กำหนดความสัมพันธ์และการบริหารร่วมกัน ระหว่างชนพื้นเมืองเมารี และผู้ตั้งถิ่นฐานจากอังกฤษ อย่างไรก็ตาม ผู้ประท้วงมองว่าร่างกฎหมายนี้จะลดทอนสิทธิของชาวเมารี และกระทบความพยายามสร้างความเท่าเทียมในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา การประท้วงเริ่มต้นด้วยการเดินขบวนแบบฮิโคย เป็นเวลา เก้า วัน โดยมีผู้เข้าร่วมจากทั่วประเทศ มายังกรุงเวลลิงตัน หลายคนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเมารี ถือธงชาติเมารี พร้อมป้ายที่มีข้อความว่า โทอิตูเต้ไทริตี้ เคารพสนธิสัญญา และการแสดงฮากา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอย่างเข้มแข็ง ร่างกฎหมายดังกล่าวเสนอโดยพรรคแอคนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแนวขวา แม้ว่าพรรคอื่นในรัฐบาลจะยืนยันว่าจะไม่สนับสนุนในขั้นสุดท้าย แต่ผู้ประท้วงยังคงกังวลว่าร่างกฎหมายนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการลดทอนสิทธิชนพื้นเมืองในอนาคต ก่อนการประท้วงใหญ่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นชาวเมารี ได้แสดงฮาก้าในรัฐสภา เพื่อขัดจังหวะการลงมติร่างกฎหมาย การประท้วงเชิงสัญลักษณ์นี้ทำให้การประชุมต้องหยุดชะงัก และเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรง ต่อร่างกฎหมายที่ถูกมองว่าจะส่งผลเสียต่อสิทธิของชนพื้นเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างมงกุฎเมารี ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ราชวงศ์ได้เดินทางเยือนนิวซีแลนด์หลายครั้ง เช่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เมื่อเจ้าชายเสด็จเยือน หรือการเสด็จเยือนของสมเด็จ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การเยือนครั้งสำคัญเหล่านี้ มักเป็นโอกาสสำหรับชนเผ่าเมารี ในการชี้ให้เห็นปัญหาที่เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญาไวตางี เช่น การแสดงความไม่พอใจต่อการสูญเสียที่ดิน และสิทธิในการปกครองตนเอง เหตุการณ์ประท้วงต่อยังคงเกิดขึ้น เช่น การเรียกร้องสิทธิที่ไวตางีในช่วงการเสด็จ ประเด็นชนพื้นเมืองในออสเตรเลีย ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วุฒิสภาออสเตรเลียลงมติตำหนิลิเดียท็อป สมาชิกวุฒิสภาชาวพื้นเมือง จากการประท้วงระหว่างการเยือนรัฐสภา ในเดือนตุลาคม ท็อป ได้กล่าวหากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่าอาณานิคม และการเผ่าพันธุ์ พร้อมเรียกร้องคืนดินแดนให้ชนพื้นเมือง การประท้วงนี้สร้างความขัดแย้งในประเด็นความสัมพันธ์ ระหว่างชนพื้นเมืองออสเตรเลีย กับมรดกของจักร แม้ว่ามติดังกล่าวจะไม่มีผลทางกฎหมาย แต่สะท้อนถึงการขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ในสังคมออสเตรเลีย ความเกี่ยวโยงกับประเทศไทย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องร่วมมือกับญี่ปุ่น รัฐบาลไทยในยุคนั้น ภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ประกาศสงครามต่ออังกฤษ และสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง อย่างไรก็ตาม หลังสงครามสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศไทยต้องเผชิญแรงกดดันจากฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเฉพาะอังกฤษ ซึ่งมองว่าประเทศไทยควรถูกจัดให้เป็นประเทศผู้แพ้สงคราม รัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยนายควงอภัยวงศ์พยายามเจรจาแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้ร่วมมือกับญี่ปุ่นโดยเต็มใจ ขบวนการเสรีไทย ซึ่งนำโดยบุคคลสำคัญเช่น นายปรีดีพนมยงค์ ได้แสดงบทบาทสำคัญในการต่อต้านญี่ปุ่น และช่วยให้สัมพันธมิตรเข้าใจสถานการณ์ของไทย การเจรจาในช่วงหลังสงคราม ส่งผลให้ประเทศไทยไม่ถูกจัดเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม แต่ต้องชดใช้ค่าเสียหายในรูปแบบการส่งข้าวสารจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านตัน ให้กับผู้ดีอังกฤษแทน บทสรุป ทั้งการประท้วงในนิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย รวมถึงเหตุการณ์ในประเทศไทย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบของการล่าอาณานิคม และความพยายามของชนพื้นเมือง ในการเรียกร้องสิทธิของตน แม้ว่ารัฐบาลและ มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศเหล่านี้ แต่ประเด็นเรื่องความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ยังคงเป็นข้อถกเถียงที่สำคัญในปัจจุบัน